ใครที่อยากหาลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะคะ วันนี้จรินมี สาม ช่องทางฟรี เพื่อหาลูกค้ากลุ่มใหม่มานำเสนอค่ะ หลายคนนะคะ ซื้อโฆษณาก็แล้วนะคะทำคอนเทนต์ก็แล้ว แต่ว่ายังหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆ เพื่อที่จะเข้ามาในการติดตามของตัวเองไม่ได้นะคะ วันนี้จรินมี สาม ช่องทางฟรีๆ ที่จะทำให้คุณได้ลูกค้ากลุ่มใหม่ๆ ช่องทางที่หนึ่งค่ะ คือกลุ่ม Facebook ค่ะ กลุ่ม Facebook นะคะ เป็นการรวบรวมสังคมของคนที่ชอบอะไรคล้ายๆกันค่ะ ให้มาอยู่ในที่เดียวกัน อย่างเช่น เขาจะมีสมาคมคนรักสปาร์ตันเห็นไหมคะ คนที่มีการออกกำลังกายในรูปแบบใหม่ มีสังคมของคนที่ยิงแอด Facebook ไปคุยกันนะคะ สังคมของคนอยากที่จะดูแลน้ำหนัก เขาก็มีกลุ่มต่างๆเหล่านี้ไว้เพื่อที่จะให้คนที่คล้ายๆกันชอบอะไรเหมือนๆกัน หรือสนใจเรื่องเหล่านี้ไปอยู่รวมกันในกลุ่ม ซึ่งอันนี้แหละค่ะ เป็นแหล่งรวมว่าที่ลูกค้าใหม่ของคุณได้เป็นอย่างดีค่ะ เพราะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆจริงๆ คุณเปิดกลุ่มขึ้นมาเองเลยค่ะ แล้วคุณก็สามารถที่จะนำเสนอข้อมูลความรู้ดีๆเหล่านี้ลงไปในกลุ่มให้คนที่ติดตาม เราต้องให้ value content กับกลุ่มว่าที่ลูกค้าของคุณเสมอ ตรงนี้สำคัญมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณเองเป็นคนที่มีความรู้ในเรื่องนั้นจริงๆ แล้วสร้างกลุ่มคนติดตาม ตรงเนี้ยจะเป็นกลุ่มใหม่ๆ ที่เขาจะมีคำถามคำตอบ คุณก็สามารถที่จะไปให้ความรู้ไปตอบคำถาม แล้วก็ค่อยดึงเขาไปติดตามคุณในช่องทางต่างๆ ได้อย่างง่ายดายค่ะ ช่องทางที่สองนะคะ นั่นก็คือ YouTube ค่ะ ดูเหมือนเป็นเรื่องที่หลายๆ คนได้ยินกันมามากมาย แต่จะบอกว่าบางท่านก็หลงลืมไปนะคะว่าช่องทาง YouTube เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณก็ใช้ได้ฟรี อยู่ที่ว่าคุณจะนำเสนออะไร คอนเทนต์ในรูปแบบของวิดีโอความยาว สามถึงห้า นาทีทำเป็นรายการต่อเนื่องทำให้คุณลงตารางงานของคุณได้อย่างแน่นอน YouTube ส่วนมากนะคะ จะเป็นการตอบคำถาม จะเป็น how to ต่างๆ หรือจะเป็นความรู้คนที่ search YouTube ดูส่วนใหญ่จะเป็นคนที่สนใจเรื่องนั้นจริงๆ ต้องการแก้ปัญหาเรื่องนั้นจริงๆ ต้องการหากูรูที่จะมาตอบคำถามเรื่องนั้นจริงๆนะคะ ดังนั้นจะดีกว่าไหมคะ ถ้าคุณก็เป็นหนึ่งคนที่สามารถที่จะไปอยู่ในหน้า Facebook ของลูกค้าได้ การทำคอนเทนต์ในช่องทาง YouTube ก็เริ่มต้นได้โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นเดียวกัน ดังนั้นก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการหาผู้ติดตามใหม่ๆ และสามารถเป็นที่สำหรับเก็บกลุ่มคนที่มีความต้องการอยากจะรู้เรื่องนั้นๆ ไว้ในที่เดียวกันได้เช่นเดียวกัน แล้วพอเขามาตาม YouTube ของคุณนะคะ คุณสามารถที่จะพาเขาไปติดตามเว็บไซต์ หรือพาเขามาติดตาม Line โอ เอ ของคุณ ก็ไม่ยากนะคะ ช่องทางที่สามค่ะ ช่องทางนี้หลายคนอาจจะคิดไม่ถึง เพราะว่าหลายคนอาจจะมองว่าอุ้ยมันเป็นช่องทางของเด็กวัยรุ่น หรือเป็นช่องทางของการที่เราจะไปสร้างตัวตนเราต้องเต้นหรือเปล่า นั่นก็คือ TikTok นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะจริงๆ TikTok เป็นอีกหนึ่ง channel ที่ทำให้คนสามารถที่จะมาติดตามคุณได้ เพราะว่าด้วยความที่คลิปสั้นๆ คนเสพข้อมูลได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วเขาก็มีการที่จะส่งคนให้ไปตามใน YouTube หรือไปตามใน ไอ จี ของคุณได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นการที่คุณสร้างคอนเทนต์ที่เป็น value content นะคะ มีประโยชน์กับผู้คนไม่จำเป็นต้องเต้นนะคะ TikTok ไม่จำเป็นต้องเต้น ตอนนี้มีความรู้เรื่องหุ้น มีความรู้เรื่องการตลาดออนไลน์ มีความรู้เรื่องการใช้โทรศัพท์ เรื่องการถ่ายรูป แบบนี้เต็มไปหมดในการที่จะให้ value content กับผู้ที่คุณต้องการให้เขามาติดตามคุณ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหน ถ้าคุณเป็นคนที่รู้จริงในเรื่องนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแบ่งปัน และคุณต้องขยันทำคอนเทนต์นะ ช่องทางฟรีๆเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะเป็นช่องทางในการสร้างตัวตนของคุณได้อย่างง่ายดายค่ะ แล้วการที่คุณสร้างตัวตนมีคนติดตาม หลังจากนั้นคุณก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญในสายตาของว่าที่ลูกค้าคุณ เขามีอะไรไม่เข้าใจ หรือเขามีอะไรที่สงสัยเขาก็จะมาสอบถามคุณมาปรึกษาคุณ ดังนั้นนะคะ คุณก็สามารถที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ที่คุณมีบริการที่คุณมีให้สู่คนที่เขามาสอบถามคุณได้ อย่าลืมนะ การทำการตลาดบนโลกออนไลน์ เขาต้องผ่านสามชอนะคะ ชอบเชื่อ แล้วเขาถึงค่อยช็อปนะคะ ดังนั้นคุณต้องทำขั้นตอนแรกให้ได้ก่อนนะ ทำให้เขาชอบคุณค่ะ ชอบในที่นี้หมายความว่าคุณต้องสามารถที่จะตอบคำถาม และคุณต้องสามารถรู้จริงในเรื่องนั้น สามารถเป็นที่พึ่งพาของเขาได้ คุณก็สามารถทำการตลาดบนโลกออนไลน์กับคนไม่รู้จักได้อีกมากค่ะ และกลุ่มลูกค้าใหม่มีมากมายไปหมดค่ะ อยู่ที่เราจะเลือกทำที่ช่องทางไหน ถ้าใครนะคะอยากที่จะมีเทคนิคดีๆในการไปทำการตลาดออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะคะ นักขายสายออนไลน์ค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ